จริงๆการถอนฟันน้ำนมเวลาที่ฟันแท้จะขึ้นมาแทนที่เนี่ยมีทั้งแบบที่ควรต้องให้คุณหมอถอนออกให้แล้วก็มีทั้งแบบที่เราถอนเองเด็กๆดึงออกเองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ดึงออกให้ที่บ้านได้ด้วยนะคะเดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ว่าเวลาที่ฟันแท้มันจะมาแทนที่ฟันน้ำนมค่ะมันจะเป็นยังไงแล้วแบบไหนอ่ะเราจะถอนได้เองและไม่เป็นอันตรายค่ะ เวลาที่หน่อฟันแท้จะมาแทนที่ฟันน้ำนมค่ะ หน่อฟันแท้มันก็จะมาอยู่ด้านใต้ของรากฟันน้ำนมนะคะแล้วค่อยๆสร้างรากยาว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 ลงไปเรื่อยๆในขณะที่ฟันแท้สร้างรากค่อยๆยาวขึ้นยาวขึ้นนั้นตัวฟันของมันค่ะก็ค่อยๆลอยสูงขึ้นมาประชิดกับรากฟันน้ำนมด้วยนะคะเมื่อถึงเวลาที่ตัวฟันแท้มาเจอกับรากฟันน้ำนมรากฟันน้ำนมจะเป็นตัวถอยให้ค่ะก็คือรากฟันน้ำนมจะค่อยๆละลายสั้นลงสั้นลงเพื่อรอให้ฟันแท้เนี่ยมาแทนที่ตัวเองนะคะและนี่คือสาเหตุที่หมอมักจะบอกให้เก็บฟันน้ำนมเอาไว้เพื่อกันที่เอาไว้ให้ฟันแท้ขึ้นค่ะทีนี้รากฟันน้ำนมมันก็จะค่อยๆละลายละลายละลายสั้นลง จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่รากฟันน้ำนมนั้นไม่เกาะอยู่ในกระดูกแล้วค่ะพอถึงจุดนั้นฟันน้ำนมก็จะสามารถขยับเคลื่อนได้เด็กๆก็จะเริ่มเอาลิ้นดุนฟันเล่นแล้วก็จะเริ่มรำคาญเวลาที่กัดลงมาแล้วฟันมันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กค่ะถึงเวลานั้นแหละ ให้เด็กๆเนี่ยดุนฟันเล่นขยับฟันเล่นได้เลยแล้วดันไปดันมาดันไปดันมาเนี่ยฟันน้ำนมที่เหลือเป็นแค่หมวกครอบฟันแท้อยู่ก็จะสามารถหลุดออกมาได้เองเลยค่ะทีนี้เด็กบางคนเขาไม่จับฟันขยับนะคะเขากัดไปกัดมากัดไปกัดมาเพราะรู้สึกว่ามันแปลกๆมันขยับได้แล้วฟันที่เป็นลักษณะเหมือนหมวกขยับได้ค่ะมันก็ไปกดเหงือกซ้ายขวาจนกระทั่งเหงือกบวมแดงน้องก็เลยกลายเป็นรู้สึกว่ากัดเจ็บบอกให้แม่พามาหาหมอค่ะจริงๆเวลาที่ฟันมันขยับได้ขนาดนั้นสามารถที่จะช่วยดึงออกได้แล้วนะคะเวลาที่ดึงฟันออกค่ะมีโอกาสที่มีเลือดออกได้นิดๆหน่อยๆนะคะถ้าเกิดว่าเตรียมที่จะดึงฟันออกเองก็เตรียมผ้าก๊อซสะอาดไว้ที่บ้านสักนิดนึงหลังจากดึงออกแล้วให้น้องกัดสักครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็เอาผ้าก๊อซออกเลือดก็จะหยุดแล้วค่ะเวลาที่เราดึงฟันน้ำนมออกมาแล้วนะคะบางครั้งก็ยังมีเนื้อเยื่ออยู่ข้างใต้นะคะมีเลือดออกอย่างที่ว่าให้กัดผ้าก๊อซแต่บางครั้งเนี่ยพอดึงออกมาเราจะแอบเห็นหน่อฟันแท้สีขาวๆค่ะโผล่ยอดขึ้นมาข้างใต้เลยค่ะทั้งหมดที่ว่าไปก่อนหน้านี้ก็คือแบบของฟันน้ำนมที่เขาโยกตามเวลาแล้วก็สามารถดึงหลุดออกได้เองนะคะ โอเค คราวนี้ก็รู้กันแล้วนะคะว่าฟันน้ำนมแบบไหนที่คุณพ่อคุณแม่ช่วยดึงให้น้องออกได้นะคะ ในบางครั้งมันโยกมากๆก็สามารถดึงกันออกเองได้โดยไม่ต้องมาหาหมอก็ได้นะคะ ประหยัดกันไปได้อีกแถมไม่ต้องเดินทางด้วยนะคะ แต่อย่าลืมที่บอกว่าก็อาจจะเตรียมผ้าก๊อซสะอาดนะคะ ตอนดึงก็ต้องมือสะอาดนะ เตรียมผ้าก๊อซสะอาดเอาไว้ให้น้องกัดสักหน่อยนะคะ สักครึ่งชั่วโมงแค่นั้นแหละก็เรียบร้อยแล้ว บางคนเลือดไม่ออกก็มีนะ หากสนใจข้อมูลดีๆที่สอนให้เข้าใจเพื่อที่จะดูแลตัวเองได้แบบนี้นะคะ ติดตามเราได้ที่แฟนเพจหมอฟันลงจอ และ YouTube Channel หมอฟันลงจอได้ค่ะ และยังสามารถไปคุยกับหมอนิดและหมอเจได้ในกลุ่มคลับฟันเด็กและกลุ่มคุยเรื่องฟันนะคะ มีปัญหาอะไรก็ติดต่อมาให้หมอช่วยให้คำปรึกษาได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลดีๆอะไรมาแชร์ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายจ้า